างต่อครับบัดนี้ มื้อนี้ป๊าดงามคักแต่ครับพระจันทร์แหม พู้นครับอย่างงามเลยครับพระจันทร์ รถเกี่ยวเพิ่นก็เดินทาง ต่อไป หน้าทุ่งอื่นแหละครับตอนนี้ มาทันพอดีนะครับ พู้นครับไปแล้วครับเห็นแต่ แสงแมบๆครับ พู้นครับทางพู้นก็เป็น พระจันทร์นะครับ หน่วยอย่างจ้าเลยครับ ดวงจันทร์ อย่างจ้าเลยครับ ทางนี้เราก็ มา ไร่นาเถียงนาเราบัดนี้ มาเถียงนาเราต่อบัดนี้ เอ่อมื้อนี้นะครับผม ออกมานามื้อนี้โอ้ มาทันพอดีพอดีเลยครับ มาทันพอดีพอดีเลย ทางนั้น ข้าวเราก็ เหลืออยู่เดะครับ พู้น ทางพู้นก็เหลืออยู่ครับ เหลือข้าวเราอยู่ทางพู้นก็ได้ ยังเอาไปบ่ทันเบิด ยังเอาไปบ่ทันเบิดครับ เหลือข้าวเราอยู่ ยังเอาไปบ่ทันเบิดครับ ทางพี้ นี่แหละครับ เหลืออีกคันหนึ่งอยู่ครับนี่ เหลืออีกคันหนึ่งอยู่ ยังไปบ่ทันเบิดครับ นี่ รถหนึ่งเต็มๆแล้วครับนี่ นี่ครับ รถหนึ่งเต็มๆแล้วครับนี่ ยังเอาไปบ่ทันเบิด นี่ครับ รถเต็มๆเลย ยังเอาไปบ่ทันเบิดเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็สิ นอนท่าอยู่นี่แหละครับมื้อนี้ก็ได้ นอนอยู่นาแหละครับมื้อนี้ เหลืออีก หนึ่งรถหนึ่งคันอยู่ครับ ยังไปบ่ทันเบิด นี่เฮาก็ มา เถียงนาเฮามา โดบก่อนครับ ว่าสิ ต้มน้ำ ชงกาแฟจักหน่อยกันนะครับ แก้ง่วงเนาะครับ มาเฮามาต้มน้ำ ชงกาแฟจักหน่อยก่อนนะครับ คืออยากกินกาแฟแล้วตอนนี้ นี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณเข้ามาให้กำลังใจเด้อครับผม นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ออกมา อยู่หน้าครับ เสียงจิ้งหรีดร้อง นี่ครับผม ว่าสิต้มกาแฟกินจักหน่อยเนาะครับ แก้ง่วง <laughs> ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณที่เข้ามา ทักทายกันเนาะครับ ออกมาทงมาทาครับมื้อนี้ นัดรถเกี่ยวข้าวไว้เนาะครับบัดนี้ วันนี้เพิ่นก็เลย